ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม อ่ะมาตามลาวพัฒนากับสาวลาวสวยๆหนุ่มลาวหล่อๆกัน นะครับผมวันนี้ อ่ะของวัน จันทร์นะครับผมวันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบสี่ อ่ะสิบสี่พฤศจิกายน นะครับผม สองห้าหกห้า ครับผม วันจันทร์ สิบสี่พฤศจิกายนกันนะครับผม ทีนี้มาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี กับ ลาวพัฒนากันนะครับผม กับลาวพัฒนา นะครับ เอฟ ซี ครับผม ลาวพัฒนาวันนี้ วันที่สิบสี่กันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่ง ของอาจจะเขียนเป็นหมึกสีแดง กับ พ่อ เล นะครับคน คนนอนนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับพ่อแหล่คนนอนนากันนะครับผม วันนี้ลาวพัฒนา ซึ่งงวดที่แล้วหลุดไป พ่อแหล่คนนอนนาหลุดไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาทีนี้มาตามของวันจันทร์นะครับขอแก้มือกันนะผู้ชมเนาะ อ่ะ มันก็มีหลุดมีเข้ามีออกกันนะผู้ชมเนาะ กับลาวพัฒนากันนะครับ อ่ะส่วนมากวันจันทร์นี้จะเป็นเลขเบิ้ลมากกว่านะครับผม ทุกวันนี้ จะมีเบิ้ลกันนะพี่น้องซี่อ่ะ แอดจิขีดกั้นกลางกัน อ่าบนคือบนล่างคือล่างกันด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม บนคือบนล่างคือล่างกันนะครับ นะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าส่วนบน บนนะครับผม มาดูกันนะครับผมพ่อแหล่คนนอนนา วันนี้ จะมาตัวไหนกันนะครับผม อ่ะวิ่งรูดบน วิ่งรูด วิ่งรูดบนกันนะครับผม หก กับเจ็ดกันนะครับผมหกกับเจ็ด นะครับ หกกับเจ็ดนี้ เด่นที่ตัวไหนกันนะครับผม เด่นที่หกกันนะครับ อ่ะเด่นที่หกกัน กับลาวพัฒนากันนะครับลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อแหล่คนนอนนากันนะครับผม อ่ะนะครับผม ทีนี้มาดู มาเบิ่งจับคู่กันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม จับคู่ อ่ะบน นะครับผมกับลาวพัฒนาเมื่อนี้ มาดูกันนะครับว่า พ่อแหล่จะให้ตัวไหน พ่อแหล่คนนอนนาให้ที่ อ่ะสาม หก สี่หก นี่ครับผมสามหกสี่หกกันนะครับผม นะครับผม อ่ะ ถ้ามาเจ็ดทีนี้มาเจ็ดกันนะครับผม มาเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ดครับผม นี่ครับผม เอฟ ซี แฟนช่องครับผมกับลาวพัฒนากันนะครับผม เอาพ่อแหล่คนนอนนา อ่าเด่นที่หก ก็ต้องเน้นที่ สามหก สี่หกกันนะครับผม อ่ะสามหกสี่หกกัน นี่คือตัวเด่นกันนะครับพี่น้อง เด่น บน เน้นสามหก อ่ะเด่นหก เน้นที่สามหก กับสี่หกกันครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ะ ทีนี้มาดู มาเบิ่งล่างกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ล่างพ่อแหล่คนนอนนาให้มาตัวใดกันนะครับผม ล่าง ล่างครับผม ล่างพ่อแหล่คนนอนนาให้มา อ่ะวิ่งรูดกันก่อนนะครับผม วิ่งรูดล่างกันนะครับผม วิ่งรูด นะครับผม วิ่งรูดล่างกัน นะครับผม วิ่งรูดล่างกัน ที่ตัวไหนกันนะครับผม วันนี้พ่อแหล่คนนาให้ วิ่งหนึ่ง กับสอง ล่างกันนะครับพี่น้องที่ครับผมหนึ่งกับสองล่าง นะครับผม หนึ่งกับสอง พ่อแหล่ให้เน้นที่หนึ่งกันนะครับผม เน้นที่หนึ่งกันนะครับ วงกลมให้ คือตัวเน้นตัวเด่น ที่แอดวงกลมให้คือตัวเด่นในพี่น้องชมนะ นี่คือ ล่างกันนะครับพี่น้อง อ่ะมาดูล่างกันนะครับว่าพ่อแหล่จะให้มาตัวไหนกันนะครับผม ถ้ามาหนึ่ง นะครับผม หกหนึ่ง ครับผม แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง คือสิบเอ็ดไฮโล อ่ะนะครับท่านผู้ชม ให้มาหนึ่งหนึ่ง อ่ะนะครับผมทีนี้มาดู อ่ามาดูกันนะครับผม อ่ะครับมาดูกันต่อนะครับผม อ่าถ้ามาสอง พ่อแหล่ให้ ศูนย์สองครับผม แล้วก็เบิ้ลอีกนะครับผม สองสองกันนะครับผม <laughs> วันนี้วันจันทร์จะมีเบิ้ลกันนะพี่น้องพี่ครับผม วันจันทร์จะมีเบิ้ลกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ้าว ล่าง วิ่งรูดหนึ่งกับสองเด่นที่หนึ่งก็ต้องเน้นที่หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะครับผม งวดนี้ วันจันทร์นี้มีเบิ้ลนะทุกวันนี้ ลาวพัฒนามีเบิ้ลกันในผู้ชมนะ เอานี่ครับผม ให้เน้นเด่นที่หนึ่งก็ต้องเน้นที่ หกหนึ่งนะครับผม แล้วก็หนึ่งหนึ่งกันนะครับผมนี่เบิ้ลกันเด้อพี่น้องพี่ กับลาวพัฒนากันนะครับผม กับอีกที่ อ่ะฉะนั้นแล้ว ลาวพัฒนาของพ่อแหล่คนนอนนา ให้มาวันนี้ นะครับผม วันจันทร์ที่สิบสี่พฤศจิกายน สองห้าหกห้ากันนะครับ อ่ะพ่อแหล่คนนอนนาให้มาที่ อ่าวิ่งบน วิ่งรูดกันหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดเด่นที่หกกันนะครับผม จับคู่ก็สามหกสี่หก สองเจ็ดสี่เจ็ด เน้นที่สามหกกับสี่หกบนนะครับ อ่ะทีนี้ล่าง วิ่งรูดหนึ่งกับสองเด่นที่หนึ่งกับผม เด่นที่หนึ่ง เอาตัวเล็กๆกันไปชมเนาะ สงสัยแอดจะเอาด้ามใหญ่เกินไป <laughs> เอฟ ซี บางท่านก็จะมองไม่เห็นกันนะพี่น้องชมเนาะ เด่นที่หนึ่งก็ต้องเน้นที่หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเบิ้ล เสาร์นี้อ่าจันนี้จะมีเบิ้ลกันนะชมเนาะอาจจะมีเบิ้ลกันล่างนะชมเนาะ เพราะว่าสูตรมันชนกันที่สอง สองกับหนึ่ง หนึ่ง นะครับผมอ่ะจากนั้นก็แคปหน้าจอไว้ กับลาวพัฒนาของ พ่อแหล่คนนอนนา อ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอให้ อ่าจุกโชคผลหมานกันด้วยพี่น้องกับลาวพัฒนา ครับผม